สวัสดีอีกครั้งนะคะ FC ทุกท่าน แอดมินก็วันนี้นะคะ โค้ช Sumalee ก็อยากจะมารีวิวห้องทำเล็บมือเล็บเท้า แล้วก็มีนวดด้วยนะคะ ก็คือแอดมินมี 2-3 ห้อง แต่วันนี้ก็จะออกมารีวิวแค่ห้องเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้อุปกรณ์ทำเล็บมาเนาะ แอดมินก็อยากจะอวดดูว่าเราทำอะไรยังไงนะคะ ในห้องหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว วันข้างหน้าถ้าโควิดผ่านไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวแอดมินจะเอาออกไปไว้ที่ข้างนอกนะคะ แต่วันนี้เอาไว้ในนี้ก่อน เพราะว่าลูกค้าเราให้ลูกค้ามาทีละคนไม่ได้ให้มาเยอะ เราก็เลยมีพื้นที่นะคะ ก็เลยเอาห้องเนี้ยเอาเป็นห้องทำเล็บมือเล็บเท้า แล้วก็ห้องนวดด้วย คือลูกค้ามาทำเล็บมือเล็บเท้าเสร็จปุ๊บก็ขึ้นเตียงได้เลยค่ะ คือก็เป็นผลดีสำหรับลูกค้านะคะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือห้องนะคะ ทางซ้ายมือที่เป็นกระจกเนี่ยเป็นทางเข้านะคะ FC ทางเข้านะคะ ทางเข้ามาเสร็จปุ๊บก็เนี่ยเป็นห้องแรกเลย ก็แอดมินก็มีเสื้อแขวนอยู่ มีเฟอร์นิเจอร์แบบไทยๆเนาะ เราก็ทำนวดไทยสปา แล้วมีวงจรก็คือทำด้านเล็บมือเล็บเท้าเข้าไปด้วยนะคะ พอดีสินค้าก็เพิ่งส่งมาถึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อุปกรณ์ที่มีนะคะ ก็คือสีขาวที่มีผ้าอยู่ข้างล่างมีถุงมือนะคะ ก็เป็นอ่างล้างเท้าแช่เท้านะคะ ของยี่ห้อรุกนะคะ ก็เพิ่งเอามาส่ง ก็นี่ก็เป็นเก้าอี้สำหรับนั่งนะคะ สีดำเนี่ยนะคะ ส่วนตัวยาวนี่คือเป็นเก้าอี้เป็นเตียงได้ ปรับเป็นเตียงได้นะคะ ทำคอสเมติกได้ แล้วก็ทำเล็บได้นะคะ เล็บมือเล็บเท้าให้ลูกค้านั่ง เพราะว่าเก้าอี้เนี่ยปรับขึ้นลงได้สูงต่ำ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ที่เป็นที่วางขานะคะ ก็สามารถยืดหยุ่นได้ ก็คือปรับมาข้างหน้าได้ไว้รองเท้าลูกค้านะคะ สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเราคัดสรรมาให้ลูกค้าดีๆอยู่แล้วนะคะ ก็เราเน้นห้องเป็นสีดำและสีขาว เราเน้นอุปกรณ์สีขาวดำนะคะ ส่วนเทปิกนะคะ ที่พรมเนี่ยนะคะ พรมเดี๋ยวแอดมินจะเอาออกค่ะ เพราะว่ามันไม่ผ่านด้านไฮยีนนะ บ้านเราเรียกไฮยีน เดี๋ยวแอดมินจะเอาออก เดี๋ยวจะต้องหาคนช่วยยกออกนะคะ ส่วนทางด้านขวามือที่ตู้นี้นะคะ ก็วางที่แฟเซนเขาเรียกตะไบ ตะไบไฟฟ้านะคะหัวตะไบคงจะมาถึงพรุ่งนี้นะคะ FC เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินก็จะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ หัวตะไบจะมาถึงพรุ่งนี้แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอ้ตัวโคมไฟตะไบแล้วก็ โคมไฟที่ยังขาดอยู่นะคะ ก็คงน่าจะมาถึงพรุ่งนี้นะคะ ข้างในก็เป็นลิ้นชักวางอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ ข้างหลังนี่ก็เดี๋ยวนะคะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นกล่องแช่น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ เวลาเราใช้กรรไกรเสร็จแล้วก็ฆ่าเชื้อ ค่ะ แล้วก็จะมีตัวอื่นเข้ามาอีก เพราะว่าเราต้องอบด้วยนะ อบฆ่าเชื้อ แอดมินก็มีเครื่องอบอยู่แล้วนะคะ ก็แค่นี้เอง สำหรับการทำคลิปสำหรับ นวด ไทยแล้วก็ทำ Voetpflege นะคะ ก็แค่นี้เองค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะว่า มีอะไรที่ขาดอีก จริงๆแล้วมันขาดอีกหลายอย่าง เพียงแต่ว่าเบื้องต้นนะคะ พอดี แอดมินมีตัวนี้อยู่แล้วนะคะ มีตัวนี้อยู่แล้ว 2-3 ตัวแล้วก็เดี๋ยวก็ใช้ได้ กรรไกรนี่สมัยเรียนนะคะ แอดมินใช้ตัดผมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ห้องก็ธรรมดา ไม่ได้หรูหราอะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นครั้งแรกของเราเนาะ เราก็เตรียมไป ให้ลูกค้าได้ผ่อนคลายนิดๆหน่อยๆ นะ โอเคนะคะ FC วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ